ปราโมทย์นาครทรรพสุดห่วงสุขภาพล่าสุดท่านอ้นหลังได้เจอกัน วันที่ สิบ สิงหาคม สองห้าหกหก นางสุมนทานาครทรรพ อดีตผู้บริหารของททท.และภรรยาของนายปราโมทย์นาครทรรพ นักวิชาการอิสระ ได้ออกมาโพสต์ภาพของนายปราโมทย์ที่ร่วมรับประทานอาหารกับท่านอ้นวัชเรศวิวัชรวงศ์ พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง และเผยว่าก่อนหน้านี้ นางสุมนทาได้มีโอกาสติดต่อกับท่านอ้นทางไลน์มาหลายปีครั้งนี้ได้พบกันแล้วท่านอ้นดูเหนื่อยอ่อน และยังคงนอบน้อม อีกทั้งก่อนหน้านี้วิไลวรรณทวิตศรีรองผู้ว่าการด้านสินค้าและธุรกิจท่องเที่ยวของททท.ก็ได้มีโอกาสเจอท่านอ้นที่ประเทศลาว ได้ขอกอดท่านอ้น โดยที่ท่านอ้นนั้นไม่ได้ถือตัวเลย ติดต่อกันมาทางไลน์มาหลายปี ครานี้ได้พบกันเสีย ท่านชายดูเหนื่อยอ่อน แต่ยังอ่อนน้อมมารยาทดี ใครได้พบก็พากันหลงรักเมื่อเราพบกันที่ลาว สาวระดับรองผู้ว่าการททท.ขอกอดทีหน้าตาเฉยเลย